สวัสดีครับทุกท่านกลับมาอีกครั้งกับช่อง ดอกเตอร์เหยิน Channel ครับ เมื่อวานนี้ผมก็ได้อัปเดตสถานการณ์เสริมทัพของอินเตอร์มิลานไปแล้ว มาวันนี้ผมจะมาอัปเดตของทีมอื่นๆกันบ้าง ว่าสำหรับช่วงโค้งสุดท้ายมีใครทำอะไรกันบ้างเอซีมิลานตามหานักเตะตำแหน่งไหน คริสเตียโนโรนัลโดจะย้ายหรือไม่ อาแอส โรม่าจะได้กองกลางเป็นใคร นาโปลีจะเอาใครเข้ามาอีกไหมนอกเหนือจากฮวนเฮซุสและลาซิโอจะเอาใครเข้ามาแทนที่ของคัวกินคอริอา คลิปนี้ผมก็มีอัปเดตไว้ให้หมดแล้ว มาเชิญรับชมรับฟังกันได้เลย มาเริ่มต้นกันก่อนเลยที่เอซีมิลานณตอนนี้ตำแหน่งที่พวกเขายังขาดก็คือกองกลางปีกขวาและก็เพลย์เมคเกอร์ตอมมาโซโพเบกาซอแววว่าจะย้ายไปโตริโน่ด้วยสัญญายืมตัว ซึ่งตัวแทนของเขาก็คือติเอมูเอบากาโยโกที่มิลานสามารถตกลงรายละเอียดกับเชลซีได้เรียบร้อยแล้ว โดยมิลานจะยืมบากาโยโก้2 ปี และก็มีออปชั่นซื้อขาดหากมิลานทำตามเงื่อนไขของเชลซี แต่รายละเอียดตรงส่วนนี้ก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัด เพราะว่ามีสื่อบางสำนักที่บอกว่ามิลานเนี่ยจะยืมบากาโยโก้เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น ค่าตัวซื้อขาดบากาโยโก้คาดว่าน่าจะอยู่ที่ราวๆ 15-20 ล้านยูโร ส่วนค่ายืมตัวก็อยู่ที่ราวๆ 500,000 ยูโรถึง 1.5 ล้านยูโร โดยการย้ายทีมก็น่าจะเรียบร้อยภายในสัปดาห์นี้ ส่วนปีกขวาที่จะมาแทนซามูคัตติวเยโค นี่ก็มีอัปเดตออกมาจากคาโลเปเลกอตตินะครับว่ามิลานก็ได้มีการพูดคุยกับเคซุสโคโรนาตัวรุกของ FC ปอร์โต เพียงแต่ว่าติดปัญหาเพียงอย่างเดียวก็คือยังตกลงค่าตัวกันไม่ได้ เป้าหมายตัวอื่นๆก็ยังมีชื่อของจูเนียร์เมสเซียสแข้งวัย 30 ปีของโครโตเน่ ซึ่งในรายนี้เนี่ยมิลานก็ต้องดูโตริโน่ก่อนนะครับว่าเจรจาล้มเหลวหรือว่าอย่างไร ตัวแทนของคานาโนกลูตอนนี้มิลานก็เหมือนจะยอมรับสภาพแล้วว่าพวกเขาคงไม่สามารถหานักเตะฝีเท้าใกล้เคียงกับคานาโนกลูได้ มันเลยกลายเป็นว่าณเวลานี้พวกเขาจึงหวังนำเข้านักเตะที่เอามาเป็นหนึ่งในตัว rotation ซึ่งคนที่มีข่าวด้วยก็คือยาซีนอัตลี่ของบอกโดที่ถูกตั้งค่าตัวไว้ที่ 15 ล้านยูโร แต่มิลานนะครับก็ตั้งใจว่าพวกเขาจะไม่จ่ายมากกว่า 9 ล้านยูโร คิดคิดไปแล้วก็เสียดายฮาคิมซีเยกเหมือนกันนะครับเนี่ยมาต่อกันที่ยูเวนตุสนะครับ ณ เวลานี้เรื่องซื้อนักเตะใหม่เข้ามายูเวนตุสก็คงไม่ซื้อใครเข้ามาอีกแล้ว ภารกิจของพวกเขาสำหรับช่วงที่เหลือก็คือการขายนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีม ส่วนคริสเตียโนโรนัลโดนี่ก็มีรายงานออกมาจากคอริเอเล่เดโลสปอร์ตว่าเริ่มมีความยากลำบากเกิดขึ้นแล้วระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับยูเวนตุส เพราะว่าทางด้านของชิคมันชูเจ้าของทีมเรือใบสีฟ้าต้องการดึงโรนัลโดเข้ามาร่วมทีมแบบฟรีๆ ค่าตัวของโรนัลโดอยู่ที่ 25 ล้านยูโร และจอร์เก้เมนเดสกำลังทำทุกทางเพื่อยูเวนตุสลดค่าตัวให้ต่ำกว่านี้ ส่วนสปอร์ตอิตาเลียครับ พวกเขาบอกว่ายูเวนตุสเตรียมทางหนีทีไล่เอาไว้เรียบร้อยแล้ว หากโรนัลโดย้ายออกจากทีมจริงๆ พวกเขามีไอเดียที่จะดึงมอยเซ่เคนกลับมาอีกครั้ง และเอเวอร์ตันเนี่ยก็ไฟเขียวในเรื่องนี้แล้ว โดยเป็นที่เชื่อกันว่าทั้งยูเวนตุสกับเอเวอร์ตันเนี่ยจะสามารถตกลงกันได้ทั้งในเรื่องของค่ายืมตัวและก็ค่าตัวในการบังคับซื้อขาด เรื่องของโรนัลโดนี่ก็มีอัปเดตเพิ่มเติมจากฟาบริซิโอโรมาโนว่ายูเวนตุสกำลังรอข้อเสนอจากแมนซิตี้โดยยูเวนตุสหวังว่าจะมีการติดต่อในอีกไม่ช้านี้และยูเวนตุสก็มีความต้องการที่จะตกลงกับแมนซิตี้ให้ได้โดยเร็วที่สุดและนี่เนี่ยก็ถือเป็นการชดเชยจากกรณีที่พวกเขาพลาดคว้าตัวแฮร์รี่เคน ทีมต่อมาก็คือโรม่าครับหลังจากกรานิตชาก้าตกลงต่อสัญญากับอาร์เซนอลไปเรียบร้อยแล้วนี่ทำให้โรม่าต้องหันไปหานักเตะเป้าหมายใหม่ตัวละครที่เริ่มโผล่เข้ามาก็คือเดนิสซาคาเรียมิดฟิลด์ตัวกลางของโบรุสเซียมึนเช่นกัดบักซาคาเรียตกลงกับโรม่าได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วคอริเอเล่เดโรสปอร์ตบอกว่าซาคาเรียเนี่ยแทบไม่ได้มีความแตกต่างจากชาก้าเขาคือกองกลางที่มีความเร็วและก็มีความยืดหยุ่นส่วนค่าตัวของซาคาเรียก็มีการเปิดเผยว่ากัดบักเนี่ยตั้งค่าตัวไว้ที่20ล้านยูโรแต่โรม่าก็อาจจะซื้อได้ด้วยค่าตัวเพียงแค่15ล้านยูโรเท่านั้นเพราะสัญญาของนักเตะเนี่ยจะหมดลงในเดือนมิถุนายนปีหน้าซาคาเรียจะรับสัญญา4ปีและค่าเหนื่อยปีละ2ล้านยูโรขณะที่องเรฟองซัมโบองกิสซ่าจากฟูแล่มนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง list นะครับที่อยู่ในการพิจารณาของโรม่าและองกิสซ่าก็ได้เก็บกระเป๋าเพื่อเตรียมตัวที่จะย้ายทีมแล้ว ส่วนรูเบนลอฟตัสชีกก็คือเป้าหมายของโรม่าเหมือนกันคอริเอเล่เดโรสปอร์ตถึงกับเขียนข่าวนะครับแซวโรม่าว่านี่มันคือการขยายอาณานิคมของเชลซีในแคว้นติโกเลียชัดๆและสำหรับชีกเนี่ยนี่ก็คือนักเตะที่มูรินโญ่เนี่ยให้โอกาสนะครับได้ลงสนามในทีมชุดใหญ่เมื่อครั้งที่มูรินโญ่เนี่ยยังคุมทีมเชลซีซึ่งมันมีความเป็นไปได้ที่โรม่าจะยืมตัวเพราะกับมีออปชั่นซื้อขาดที่ราคา16ล้านยูโรถัดจากลอฟตัสชีกที่มีข่าวแล้วอีกหนึ่งคนที่มีข่าวเหมือนกันก็คือมิอาเลมปานิชแต่ว่าในรายนี้เนี่ยน่าจะยากครับเพราะว่าค่าเหนื่อยของเขาเนี่ยมันสูงเกินไปโดยตอนนี้ปานิชรับค่าเหนื่อยกับบาร์เซโลนาถึง6ล้านยูโรต่อปีนี่เนี่ยคือปัญหาหลักเลยสำหรับทุกทีมอีกทั้งคู่แข่งสำคัญก็ยังมีนาโปลีที่ลูเซียโนสปัลเลตติเนี่ยต่อสายพูดคุยกับตัวของนักเตะด้วยตัวเองเลยครับแถมยังมีฟิออเรนติน่าอีกหนึ่งทีมที่อยากได้ตัวของปานิชแต่ว่าพวกเขาเนี่ยล่าสุดก็ได้ตัวลูคัสตอเรร่าไปแล้วก็อาจจะถอยทัพแล้วแหละครับกับดีลของปานิชทีมที่4ก็คือนาโปลีเมื่อสักครู่นี้ผมได้พูดถึงปานิชมาแล้วนะครับว่านาโปลีมีการติดต่อเข้าไปแต่นี่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้ยากและจนถึงตอนนี้ความยากลำบากของนาโปลีก็คือว่าพวกเขาไม่ได้มีเงินเสริมทัพมากมายนักนี่คือสาเหตุหลักที่ทำให้นาโปลีเนี่ยได้ฮวนเฮซุสมาเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นแถมการมาของเฮซุสนะครับก็ยังเป็นการย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวอีกด้วยซึ่งมันก็พอจะบอกได้แล้วว่าปัญหาที่นาโปลีเนี่ยกำลังประสบอยู่ในตอนนี้นะครับมันวิกฤตมากขนาดไหนมันวิกฤตจนถึงขั้นที่ว่าพวกเขาแพ้กับโอลิมปิกลียงสำหรับการไล่ล่าเอเมอร์สันพาวเมรีก่อนหน้านี้นาโปลีก็มีข่าวว่าพวกเขาอาจจะปล่อยคอสตาสมาโนลาสออกไปจากทีมหากได้ค่าตัว15ล้านยูโร ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีโอลิมเปียกอสที่แสดงความสนใจ และตัวแทนของมาโนลาสเนี่ยนาโปลีก็ได้มีการเล็งๆเอาไว้แล้ว คนคนนั้นก็คือดานิเอเล่ลูกานี่กองหลังจากยูเวนตุสตำแหน่งที่นาโปลีต้องการนะครับในตอนแรกเนี่ยก็มีทั้งตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟฟูลแบ็กแล้วก็กองกลาง แต่ไปไปมาๆพวกเขาได้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นซัมเมอร์ที่น่าผิดหวังอย่างมากของพวกเขาซันเดอร์แบกก็ไม่รู้ว่านาโปลีจะได้ตัวหรือไม่โซฟิยานอัมราบัตที่นาโปลีเริ่มเบนเข็มมาที่เขาเนี่ยอันนี้ก็ได้ย้ายไปอาตาลันตาครับสุดท้ายก็คือลาซิโอพอปล่อยคัวกินคอเรอาออกไปได้ นักเตะที่พวกเขาเล็งเอาไว้เป็นตัวแทนเนี่ยก็คือมัตเตียซักคายี่จากเฮลัสเวโรนาสำนักข่าวอย่างคอริเอเล่เดโลสปอร์ตเปิดเผยว่าอียิตาเล่ผู้อำนวยการกีฬาของพวกเขาเนี่ยได้มีการติดต่อหาตัวแทนของนักเตะแล้ว โดยที่ฟิลิปคอสติดของไอทักแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ลาซิโออยากได้เข้ามา หลายสำนักข่าวบอกว่าคอสติดต่างหากนะครับที่คือเป้าหมายอันดับแรกๆ ส่วนเป้าหมายรองลงมานอกเหนือจากซักคายี่ก็ยังมียูเลียนบลันต์จากบรูเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็เชเรมี่โบกาจากซาซูโอโลซึ่งไม่ว่าจะเอาใครเข้ามานะครับตอนนี้เนี่ยลาซิโอก็จำเป็นต้องรีบแล้ว และนี่เลยครับสถานการณ์ของ 5 ทีมใหญ่กัลโช่เซเรียอานะครับแฟนบอลกัลโช่มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยใต้คลิปกันได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเพื่อคลิปหน้าสวัสดีครับ